ที่พระผู้มีพระภาคได้ เตือนพวกเรา ถึง ความแก่ความเจ็บความตาย แล้วก็ได้ โยงมาถึง ตัวของพระองค์เองนะ ก็มีความแก่ชรา แล้วก็มีความลิบหลี่ละนะชีวิตลิบหลี่ไปเรื่อยๆ ก็คือพระสูตรที่พระองค์บอกว่า ภิกขุทั้งหลายบัดนี้เราจักเตือนท่านทั้งหลาย สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตนประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด การปรินิพพานของตถาคตจักมีในกาล ไม่นานเลย ตถาคตจักปรินิพพานโดยการล่วงไป แห่ง3 เดือนจากนี้ และพระองค์ก็ตรัสต่อว่าสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีลเป็นอย่างดี มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ แม้พระองค์เองก็ต้อง นะ จาก บรรดาสาวกทั้งหลายไป นะแต่จริงๆแล้ว ความเป็น พระองค์นั้น ไม่มีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอยู่แล้ว ดังนั้นที่บอกว่า จะหาตถาคตในรูปเนี่ย มันไม่มีนะ ไม่มีในรูปหรือเวทนาหรือสัญญาหรือสังขารหรือวิญญาณ ความเป็นพระองค์จริงๆก็เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากขันธ์ห้า นอกเหนือจาก สังคตาธาตุ ธาตุที่ถูกปรุงแต่งได้ ก็พระองค์สอนมาตลอดว่า ธาตุเหล่านี้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา